นิทานเรื่องไม่ชอบแช่ข้าว นายอำเภอได้รับคำสั่งให้ไปช่วยงานราชการประจำที่จังหวัดหนึ่ง นายอำเภอจึงเก็บข้าวของย้ายไปประจำเป็นนายอำเภอที่นั่น ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างดี เมื่อเข้าไปอยู่ที่บ้านพักประจำตำแหน่งของนายอำเภอ นายอำเภอได้รับความช่วยเหลือจากกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ส่งเขมรคนหนึ่งมาคอยรับใช้ชื่อนายโบ๊ะ นายอำเภอก็ให้นายโบ๊ะคอยทำงานบ้านดูแลบ้านหุงหาอาหารให้กิน แต่นายอำเภอเป็นคนอีสาน กินแต่ข้าวเหนียวทุกมื้อ จึงให้นายโบ๊ะแช่ข้าวให้ทุกวันเช้าเย็น ส่วนนายอำเภอจะนึ่งข้าวเองทุกมื้อทุกวัน นายโบ๊ะอยู่บ้านทุกวันไม่มีงานอะไรทำเบื่อมาก ที่ต้องแช่ข้าวให้นายทุกวัน อยากออกไปเที่ยวบ้าง อยากทำงานอย่างอื่นบ้าง นายโบ๊ะจึงเอ่ยปากบอกกับนายอำเภอว่า นายนาย ข้าเบื่อที่ต้องแช่ข้าวทุกวัน ข้าไม่ทำแล้วนะ ข้าจะทำอย่างอื่นแทน จะให้ข้าทำอะไรล่ะ นายอำเภอได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มแล้วบอกว่า เออ ไม่เป็นไร ไปตักน้ำมาให้ฉันแล้วกัน นายโบ๊ะยิ้มแฉ่งเดินไปตักน้ำมาให้นายอำเภอ เมื่อได้น้ำมาแล้วนายอำเภอก็บอกกับนายโบ๊ะทันที ดีจังได้น้ำมาแล้ว นายโบ๊ะลองเทข้าวลงไปสิ นายโบ๊ะก็ทำตามคำสั่งเทข้าวลงไปในน้ำ ดีมากโบ๊ะ นายอำเภอเอ่ยเสร็จก็เดินจากไปเงียบๆ ส่วนนายโบ๊ะก็เดินเข้าห้อง นอนยิ้มคิดในใจว่าข้าไม่ต้องแช่ข้าวแล้วแหละ แค่ไปตักน้ำแล้วเทข้าวลงไปแค่นั้นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า